เสียวแบบนี้เนี่ย
ไปเลยไปเลย
เร็วยังอย่า สวัสดีค่ะค่ะ ขึ้นนี่ หนักกว่า
ไป
เจ็บอ่ะ
ไม่เป็นไรค่อย
ขึ้นสองชั้นไปเลย เสียว เจ็บตรงเนี้ย เออเออ
ๆว้าว
แม่ทำไมตอนที่ลูกเห็นร่างของของตอนบินทำไมมันมันมันไม่มีคลื่นแบบนี้เลยอ่ะแม่
อ๋อจ้ะจ้ะเนี่ยทะเลอันดามัน
โอ๊ย
อ๋อทะเลอ่าวไทยเลยนะอันนี้อ่าวไทยเลย
เนี่ย โอ้ ขึ้นแล้วนะนิว ตายแล้ว
มันช่วงเดือนนี้ด้วยแหละลูกมันมีลมแรงช่วงช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา
โอ๊ย ไม่ทันแหละ
อืม
ว้าว จะได้เห็นเลย
เดี๋ยวแม่ถ่ายรูป ว้าว งามแท้ๆ <laughs> ว่าไปไหนคะ?